พัฒนาการน้องเป็นไงบ้างคะพี่มอสตอนนี้
ตอนนี้ครับก็
ตอนนี้กำลังซน
ก็ก็เริ่มเริ่มซนแล้วครับเพราะว่า เริ่มรู้เรื่องเยอะแล้วแล้วก็
ค่ะ
พูดเก่ง
มีน้อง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 เคยบอกไหมคะว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่พาไปนู่นหน่อยไปนี่หน่อยมีมีมีร้องขอไหมคะ
มีแต่พาไปพาไปแล้วไม่อยากกลับบ้านนะครับ มีครับไม่อยากกลับบ้าน
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างน้องกลับมาแล้วน้องแบบว่าอยากไปอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่มีขนาดนั้นครับเขายังจำไม่ค่อยได้ว่าไปที่ไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะแต่ไปก็ไม่ร้องไห้งอแงมีความสุขดีใช่ไหมคะ
มีความสุขดีครับเวลาออกนอกก็มีความสุขดี
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มแบบเหมือนน้องสโหน่ก็เข้าที่แล้วเริ่มวางแผนคิดคนที่สองอะไรอย่าง
อืม
เอ่อตอนนี้ก็ก็เริ่มวางแผนแล้วครับก็ ตอนนี้กำลัง
วางแผนไปขั้นไหน
ก็คือใช่ฮะก็คือมีสองคนนะครับ ครับผมคิดว่าน่าจะมีสองคนแต่ก็ปล่อยไปทำธรรมชาติครับไม่มีก็ไม่เป็นไร
อ๋อตอนนี้ก็ปล่อย
ครับผม
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะที่วางแผนไว้
ก็ผู้ชายจะก็จะก็จะดีครับ
ให้เขาเป็นพี่สาว
ครับ
เตรียมไปตรวจสุขภาพ เตรียมไปตรวจสุขภาพบ้างหรือยัง
เอ่อยังไม่ได้ยังไม่ได้เตรียมครับ แต่ตอนนี้ก็คือคุณแม่ก็เริ่มไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ละ หรือจะเหนื่อยขึ้นก็ไม่รู้
พร้อมมีอีกคนหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าถ้ามีก็คงมีมีช่วงนี้ดีกว่าเพราะว่าเขาจะได้ไม่ห่างกันมาก น้องสโหนอยากมีน้องไหมคะพี่ถามอยากมีน้องไหมคะ
อยากสิพ่ออยากมี
เออ
สโหนอยากมีน้องไหมคะ
โอ้ยแล้วบอกพูดเก่ง
แต่บอกว่าเป็นเด็กยิ้มเก่งนะเวลาจะถ่ายรูปปุ๊บเนี่ย
ไหนสโนยิ้มสิ หนูยิ้มสิ
ไหนยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ยิ้มหน่อยแล้ว
ยิ้มหน่อยค่ะ
อ้าวทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ยิ้มหน่อย
ไม่เอา
ตามหาพี่เลี้ยงนะ
โอเค
เริ่มเริ่มมีงานในวงการเข้ามาเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผมก็มีมีโฆษณาด้วยครับฮะ
มีรายการด้วยมี ก็จะดันเข้าวงการเต็มที่เลยหรือเปล่า
ก็เอาตามปกติครับเอาตาม
มีแววหรือยังคะ
ก็ยังยังไม่ยังไม่เห็นนะครับ
แต่แบบ
ก็
สู้กล้อง
อ่าเขากล้าไปงานแบบนี้เขาไม่งอแงแล้วก็เขา
ยิ้มอะไรเงี้ย
อืม
เขา เจอคนเยอะได้
ครับ
ก็โอเค
มีงานพรีเซนเตอร์อะไรติดต่อ
ก็ก็มีเพิ่งมีมีเอ่อผลิตภัณฑ์นมมาอ่าอันอันนั้นแล้วแล้วก็
ทางครอบครัวเลยใช่ไหม
ตอนนี้ก็ยังยังไม่มีครับ
โอเค
จริงๆมีติดต่อเข้ามาเยอะ
อื ก็ก็มีมีบ้างนะแต่ว่ายังยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เราเลือกรับงานเราเลือกรับงานให้น้องยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้เลือกนะครับ คือแต่ว่าก็ต้องดูศักยภาพด้วยฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขา ไปทำให้งานเขาเสียหรือว่ามันไปทำอะไรไม่ได้เงี้ยมันก็ก็เปล่าประโยชน์
ละครละครนี่มีคิดไว้ไหมคะ
ละครเนี่ยมีผู้กำกับผู้กองเจ้าเสน่ห์เขาอยากเอาไปถ่ายเหมือนกัน
ค่ะ
ผมก็ ผมก็บอกว่าวันหลังก็ถ่ายแบบอย่าให้ดึกดิ <laughs> เดี๋ยวจะพาไป
มีขอบ้างแล้วใช่ไหมคะขอ
มีมีมีของฮะเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาเขาผูกกับผลิตภัณฑ์นมอะฮะเพราะงั้นก็คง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 อยากได้ลูกค้ามากกว่าอะไรเงี้ยก็แล้วก็สโหน่ก็ตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้วเริ่มโตแล้ว ยังยังคุยกันอยู่ครับ
แต่เราใจอ่อนยอมให้น้องไปเล่นอะไรอย่างงี้บ้างไหมใจเราแบบยังห่วงอะไรยังไงไหมคะ
ก็คือถ่ายละครมันก็ มันเหนื่อยครับก็คือเอาให้เขาแบบสบายๆก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยไปแต่ตอนนี้ก็คือกำลังแบบซนน่ารักไง